ได้ตั้งป้อมแล้วเปิดมา ติดพรรษาบุรีรัมย์เก็บได้ครับ นฤบดินทร์ ยกขึ้นมาบอลไม่ออกเอาครับไมคอนถึงก่อนแล้วโอ้ยผู้ช่วยผู้ตัดสินโบกธงฟาวครับ
โอ้จังหวะนี้ครับไมคอนมาเกวสครับ คือก็เล็งที่บอลเลยครับแต่มาเกวสนี่เร็วกว่าครับแล้วก็รับไปเหลือไปด้วยครับจังหวะนี้ เดี๋ยวดูจังหวะภาพช้าอีกครั้งนะครับว่า โดนที่บอลหรือโดนที่ขาโอ้ยยันเข้าไปเลยครับ
ฉัตรชัยจิตกลางนะครับจังหวะนี้ ก็ถึงช้ากว่าไมคอนครับ รับใบเหลืองไป
ก็เป็นใบเหลืองที่คุ้มเลยครับเพราะว่าไมคอนนี่กำลังจะกระดกไปเลยนะครับ
อ้าวแล้วเหมือนมีจังหวะเช็ค วี อาร์ อะไรเกิดขึ้นครับ
ตัวเช็คก็น่าจะเป็นจังหวะใบแดงหรือเปล่าครับจังหวะยันเข้าไปเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับเดี๋ยวต้องรอลุ้นนะครับ
อือหือเอาแล้วครับ มีการเช็คจากห้อง control room ครับ โอ้โหนั่นแหละครับเช็คใบแดงครับ จังหวะของฉัตรชัยเจียกกลางครับ เดี๋ยวดูจังหวะภาพช้าอีกทีนึงครับ บอลโยนมา แล้วจังหวะนี้ครับมีการปะทะกัน จะมองว่าเป็นตัวสุดท้ายหรือเปล่าครับเพราะว่าจังหวะปะทะก็ไม่ได้เป็นการเปิดปุ่มอะไรนะครับเป็นการจะเตะสกัดบอลถ้าจะใบแดงก็คือทำฟาวล์ในขณะที่เป็นตัวสุดท้ายเลยครับก็ต้องมาเช็คกัน อ่าครับผู้ตัดสินขอไปดูเองครับ คุณนทีชูสุวรรณ ขอไปดูภาพช้าด้วยตนเองครับ แม่ มีเสียวแล้วครับแฟนบอลพญาไก่ชนครับ ถ้าเหลือสิบคนนี่โอ้โหเวลา เหลือประมาณสิบแปดนาทีไม่รวมทดเวลานี่มีเวลาให้บุรีรัมย์เยอะเลยนะครับ จะตัดสินยังไงครับผู้ตัดสิน ก็อยู่ที่ดุลพินิจอย่างเดียวเลยครับจังหวะนี้จะใบเหลืองหรือใบแดงครับ แต่ว่าสีหน้าของฉัตรชัยเจียกกลางนี่แม่ไม่สู้ดีแล้วครับ เดี๋ยวต้องดูครับ คนตัดสินมีได้แค่คนเดียวคือณัฐีชูสุวรรณครับ ผู้ตัดสินในสนาม ก็แม่ดูไม่นานครับ ใช้เวลาดูแป๊บเดียวเท่านั้นครับ เอาละครับมาดูกันว่าจะตัดสินยังไง โอ้โหนี่เป็นจังหวะสำคัญของเกมนี้เลยครับ จะใบเหลืองหรือใบแดง ยังไงครับ โอ้โห ยกเลิกใบเหลืองครับ แล้วให้ใบแดงครับเหลือสิบคนครับหนองบัวพิชยะ งานเข้าแล้วครับกับเวลาที่เหลือ เป็นใบแดงครับมา
เอาเลยครับ เวลาที่เหลือครับหนองบัวพิชยะจะยันยังไงครับ โอ้ผู้ตัดสินนี่ไปดู วี อาร์ แล้วก็ ยกเลิกใบเหลืองครับให้เป็นใบแดงทันที
อือหือจังหวะนี้ ตัดสินว่าเป็นใบแดงของหนองบัวครับโอ้โห ตอนแรกนี่ให้ใบเหลืองนะครับแล้วเปลี่ยนมาเป็นใบแดง ก็เป็นดุลพินิจของผู้ตัดสินครับ
คือถามว่าโดนไหมจะโดนแหละครับแต่บอลมันออกไปแล้วครับก็คือมีการคอนแทคกันคือการปะทะกันนะครับแต่ว่า อยู่ที่ดุลพินิจของผู้ตัดสินล้วนๆครับจังหวะแบบนี้ เพราะว่ามันเร็วครับจังหวะต้องไปเช็คกันด้วยภาพช้านะครับ
ก็ตัดสินไปแล้วเลยครับ เหลือสิบคนครับหนองบัวพิชยะ เอฟซี